สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยนะครับ วันนี้ผมจะมา วิเคราะห์ประเด็นของคริสเตียโนโรนัลโดว่าจะมีการย้ายทีมจริงหรือไม่ แล้วผล ค่ำคืนข่าวค่ำคืนที่ผ่านมา ก็สรุปได้เห็นได้ว่า สโมสรยูเวนตุสนะครับเป็นการเล่นแมตช์สุดท้ายนะครับ สโมสรยูเว่ ต้องไปเยือนสโมสรโบโลญญานะครับแล้วก็ ต้องเอาชนะอย่างเดียวแล้วก็ลุ้นให้ทีมสโมสรนาโปลีนะครับ ไม่ชนะสโมสรเวโรนา แต่ปาฏิหาริย์อะไรก็เกิดขึ้นได้สโมสรยูเวนตุสเอาชนะสโมสรโบโลญญาสี่ประตูต่อหนึ่ง แล้วสโมสรนาโปลีนะครับเอาชนะเอาได้ทำเพียงแค่เสมอกับ เวโรนาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า งานนี้นะครับอังเดรีย ปิโลนะครับเป็นการ drop คริสเตียโนโรนัลโดไม่ให้ลงสนาม มีแต่ชื่อผู้เล่นสำรองและก็ไม่ได้ถูกเปลี่ยนลงสนาม โอ้โหถือว่าเป็นการที่ อาจจะทำให้โรนัลโดนะครับ ย้ายทีมก็เป็นไม่ได้แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะย้ายทีมนะครับ โอ้โหถือว่าเป็น เป็นมหากาพย์ที่คริสเตียโนโรนัลโดอาจจะต้องย้ายทีม ก็มีหลายๆสื่อหลายๆภาพว่ามีการจับตาแล้วว่าคริสเตียโนโรนัลโดอาจจะย้ายทีมก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ มันซอยเห็นเลยว่า อังเดรปิโล อาจจะซอถึงบอกว่าการที่ไม่มีคริสเตียโนโรนัลโด ทีมก็สามารถเอาชนะได้นะครับ แล้วก็ยูเวนตุสครับเป็นการพลาดแชมป์ในรอบเจ็ดปีให้หลังนะครับโดยแชมป์ก็เป็นของอินเตอร์มิลานนะครับ แล้วก็ดาวซัลโวที่ผ่านมาครับก็เป็นใครเป็นเป็นไปไม่ได้ก็คือคริสเตียโนโรนัลโดที่นำเป็นดาวซัลโวและเป็นดาวซัลโวของสโมสรยูเวนตุสและ ลีกกันโชซีเรียอาของอิตาลีนะครับ ผมจะลองมาไล่เรียงครับอันดับหนึ่งคือแชมป์อินเตอร์มิลานอันดับสองเอซีมิลานอันดับสามอาตาลันตาอันดับสี่สโมสร ยูเวนตุสนะครับแล้วก็ทางอันเดรปิโลได้ให้เหตุผลว่าทำไมที่การ drop โรนัลโดเนี่ยเพราะว่าโรนัลโดได้ทำการเหนื่อยมาจากฟุตบอลโคปาอิตาเลีย แมตช์ที่เอาชนะสโมสรอาตาลันตาสองประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่งทำให้ปีนี้สโมสรยูเวนตุสก็มี แชมป์ติดมือคือแชมป์โคปาอิตาเลียครับหรือว่าแชมป์ภายในประเทศของเขานะครับ แล้วก็เฉียดฉิวนะครับถ้าคู่นี้ถ้านาโปลีเอาชนะ สโมสรเวโรนาได้ก็จะแซงสโมสรยูเวนตุสขึ้นมาเป็นอันดับสี่ทันทีครับแต่ ทำได้เพียงแค่เสมอครับตามหลังยูเวนตุสแค่หนึ่งแต้มนะครับจบด้วยอันดับที่ห้านะครับส่วนยูเวนตุสได้พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยเขาเรียกว่าด้วยเขาเรียกว่า เฉียดฉิวเส้นยาแดงผ่าแปดนะครับ นำนาโปลีแค่หนึ่งแต้มโอ้โหถือว่าเป็นเกมที่มันมากและก็มันพอสมควรนะครับ โอ้โหการที่โรนัลโดไม่ได้ถูกทำการส่งเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณที่ผมได้คุยในข้างคลิปว่าอาจจะเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่จะทำให้โรนัลโดย้ายทีมอย่างแน่นอนหลังจากจบฤดูกาลนี้ถ้าโรนัลโดย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หรือว่าหลังจบฟุตบอลยูโร แล้ว โรนัลโดจะไปแบบมีค่าตัวครับถ้าโรนัลโด ย้ายทีมในปี สองพันยี่สิบสอง เดือนมิถุนายน ถือว่าเป็นการย้ายแบบ free agent สโมสรยูเวนตุสจะไม่ได้ค่าตัวของโรนัลโดแม้แต่สตางค์เดียวนะครับ เพราะว่าเขาเรียกเป็นกฎ free agent เป็นกฎที่ว่าหมดสัญญาแล้วกับสโมสรคริสเตียโน โรนัลโด ซี อาร์ เซเว่น ถึงแม้ว่าเขาจะทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำแต่เขาก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องฟอร์มการเล่น แต่มีคำถามหลายๆคำสื่อบอกว่าโรนัลโด อายุ สามสิบหก ปีแล้วจะต้องมาแบกรับภาระทีมอีกเหรอกับนักเตะซึ่งศูนย์หน้าบางคนพวกอ่า เกซ่า พาโบดิบาล่าหรือว่านักเตะหลายๆคนก็ไม่สามารถผลิตสกอร์รวมกันเท่ากับโรนัลโดได้ โรนัลโดก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญของสโมสรเป็นอย่างมาก และซึ่งตอนนี้นะครับการที่โรนัลโดได้มีปัญหาที่เราเคยได้ทำหลายๆคลิปหรือว่าเป็นหลายเดือนมาแล้วว่าการที่อังเดรปิโลมีปัญหากับอังเดรปิโล การที่จะขายโรนัลโดออกไปเพื่อสภาพการคล่องของสโมสร และประธานสโมสรด้วย ก็มีข่าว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 ที่หลายมาแล้วก็การที่โรนัลโดไม่ happy ในการทำทีมของ อังเดรปิโลก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ สถานีต่อไปที่เราได้วิเคราะห์หลายๆครับว่าโรนัลโดจะย้ายทีมไปสโมสรไหน แล้วโรนัลโดจะออกไปที่ไหน ถึงเวลาครับที่ ซี อาร์ เซเว่น ต้องโบยบินอีกครั้งในต่างแดน แต่ที่เราเคยคุยคุยกันหลายๆคลิปอาจจะกลับบ้านเก่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หรืออาจจะไปหาความท้าทายใหม่ๆที่ ประเทศฝรั่งเศสไปเล่นทีมร่วมทีมกับเนย์มาร์เอเบเบ้ อังเคลดิมาเรียสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงสโมสรเงินถุงเงินถัง บทสรุป มหากาพย์การย้ายทีมของโรนัลโดจะเป็นยังไง ข่าวคราวนี้จะออกหลังจากจบฟุตบอลยูโรหรือไม่ต้องติดตามชมเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวข่าวของคริสเตียโน่ โรนัลโดให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ในท้ายที่สุดนะครับช่องเรามีสามช่องทางให้ได้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Mustard Seed เอฟ ซี ครับอยากให้ เอฟ ซี ของเรา หรือว่าแฟนบอลที่เข้ามาดูที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดคอมเมนต์ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้เยอะนะครับ เพื่อให้ช่องเราพัฒนาคอนเทนต์ที่ดีต่อไปและวิเคราะห์ ข่าวสารฟุตบอลฟุตบอลต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ